สบายดีทุกคน มื้อนี้เป็นค่ำคืนออกพรรษา เราก็สิไป อ่า เบิ่งเขาลอยกระทงแล้วก็ลอยโคม
พอฮอดจุดชมวิวขัวข้ามน้ำเซ เราก็ถ่ายวิดีโอมาฝาก ลูกสาวก็ตื่นเต้นแรง
อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่เนาะ แต่ว่าอยากเอาเสียงสดในความแบบตื่นเต้นของนาง ก็เลยว่า อ่า มีเสียงลมเสียงหยังแหน่เนาะ แต่ว่าก็อยากได้ได้ยินเสียงที่แบบในความตื่นเต้นเอาไว้เป็นแบบ อ่า ที่ระลึกว่าตอนพ่อกับแม่พาเพิ่นไปเบิ่งเขาลอยโคมในวัยอายุสี่ปีสิเข้าห้าปีเนาะ เพิ่นแบบว่าจักแล้วว่าเขาลอยโคมลอยกระทงมันเป็นแนวใด เพิ่นตื่นเต้นส่ำใด บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ รถหลายหลายบอกเลยว่า บอกเลยว่าติดยาว แต่ว่าเราก็ค่อยๆไป ไผก็อยากไปอยากมาเนาะ เป็นธรรมดารถก็ต้องหลายแน่นอน ทางเราก็คือเก่ายังคงคอนเซปต์ออกเรือนจั่งถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายอ่าตอนที่แบบว่าสะดวกเนาะ อันนี้ก็คือเห็นวิวมันงามเนาะก็เลยแบบสะดวกถ่ายมาฝากทุกคน งามอีหลี เพราะว่าขนาดว่ารถติดแบบไฟหั้นนะแสงไฟแสงสีเสียงอิหยังก็แบบว่า มันแบบครึกครื้นหั้นนะก็เลยอยากถ่ายมาฝากว่า โอ้ยแบบรถหลายอีหลีแต่ว่าแบบรู้สึกว่าม่วนน่ะ คือแต่อีหั้นคิดว่าสิบ่ได้มาแล้วใด เพราะว่าฝนตกลัดจ้าฝนตกลัดทาง บอกเลยฝนแรงคิดว่าแม่กับลูกคือสิบ่ได้ไปหลิ้นดอกลอยกระทงกระเทงอิหยังนี่ อันเผอิญพันว่าฝนน่ะหยุดแต่ว่าก็บ่ทันแบบว่าหยุดคักยังมีเอื้อนๆแหน่เด้อหน่อยหนึ่งยังแบบมีเม็ดฝนอยู่แฉะๆลงมา ภาพมาทางลูกชายก็ตามเคยจ้า เพราะว่าข้อยพวมมาครั้งแรกพวมมาพวมมาในวัยอ่าหนึ่งปีกับห้าเดือนปลายจ้า อันมาฮอดเนาะก็มาฝากรถอยู่ข้างอันร้านรถเขาแล้วก็ย่างเข้าไปในวัด เพราะว่าอันเขาเจ้าลอยอยู่หลังวัดเนาะอยู่แคมเซเขาจะมีอ่าเรือไฟหลายเรือไฟแล้วก็มีท่าหม้องให้ปล่อยกระทง แล้วเขาเจ้าก็มีแบบแบบเดินให้ปล่อยอันโคมเนาะคนก็จะมักมาวัดนี้หลาย เพราะว่ามันมีท่าให้ปล่อยแล้วก็มีคนเข้ามาหลาย จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบว่าหลักๆที่แบบในมุมบ้านปากเซเขามักมาลอยกระทงโอ้บ่ได้แม่นลอยกระทงเนาะเพราะว่าพ่อกับแม่บ่ได้พามาลอยกระทงพามาเบิ่งเขาลอยกระทงแล้วก็ปล่อยโคมเนาะมาเบิ่งซื่อๆเพราะว่าแต่เอาลูกนี่ก็ยังแบบมือก็จับบ่ถนัดแต่จับแนวอื่นนะคะย้อนสิไปปล่อยอ่ะอัดโคมเนาะคือคือเพิ่นเนาะโอ้ยพอดีเลยสิไปนำโคมเลย บรรยากาศก็แปลว่าของหลังฝนเนาะมันก็เป็นแฉะๆแน่ทางลูกสาวท่านได้ฮอดไสแหนมเบิ่งโคมลอยเนาะเพราะว่าเพิ่นเห็นโคมเขาอันลอยเทิงฟ้าเนาะแต่อยู่เรือนพู้นบัดมาฮอดก็แฮ่งตื่นเต้นบ่จักอันเขาลอยกระทงบ่จักเรือไฟบ่จักนั่นนี่โน่นโอ้ยตื่นเต้นว่าซั่นบอกเลยว่าเป็นซนๆมันก็เสียงมันก็วนหลายเนาะก็เลยบ่ได้เปิดเสียงเพราะว่ามันแบบคนมันหลายทั้งเสียงเพลงทั้งเสียงอ่ะคนเว้าอิหยังก็เลยว่าปิดเสียงไว้เอาพากย์เอาดีกว่าซะก็เลยถ่ายวิวมาฝากอ่าเขาปล่อยโคมเนาะลูกสาวกับลูกชายเห็นครั้งแรกเขาจะปล่อยโคม โคมตัวนั้นมันก็ค้างให้เบิ่งเนาะเนี่ยค้างให้เบิ่งก็พากันเบิ่งแหละอันทางเจ้าของหั้นก็ตกใจแล้วว่าย้านโคมมันสิไปไหม้อันสายอันนั้นที่ว่าเสือเขาเจ้าอันนั้นไว้เนาะก็พากันปาดๆทางลูกข้อยก็ม่วนว่าเขาปาอันโคมเขาปาให้เบิ่ง บรรยากาศการปล่อยโคมก็จะประมาณนี้ โดย เห็นบ่ โดย พูดเห็นบ่ลอยอยู่เทิงก่อน เฮ้ยเฮ้ยเอามาเอามา นี่เขามาอยู่ข้างหลังนี่ เดกันต้องเลยนี่ ไม่ปวดแขน จ้าเอ เปียกนะตั้งเปียกทั้งเปียก จ้าเอ เห็นบ่เห็นบ่โคมลอย เอาไปนี่เอาไปนี่ อ้ายพูดเห็นบ่ลูก ตัดภาพมาหาพ่อกับลูกเนาะอันอันนี้สิเป็นโซนลุ่มๆสุดหม่องเขาเจ้าลอยกระทง คนก็หลายหลายแหย่กันอยู่ว่าหม่องยืนนี่มันก็เป็นเงืองงับเงืองงับเนาะแล้วก็เปื้อนอีกโอ้ยย้านแต่หัวสวนลงอยู่ แต่ว่าภาพบรรยากาศมันเป็นใจผู้ใดก็อยากอยู่เนาะก็คือแบบผู้มาเบิ่งก็มาเบิ่งผู้สิมาลอยก็ท่าลอยอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นมันจืดหั้นนะอันเพราะว่าแต่หัวค่ำมันฝนตกเนาะฝนก็ตกแห้งอีกจืดอีก แต่ว่าพ่อกับลูก แม่หยังนี่ มาเบิ่งเขาเพราะว่าครั้งแรกของลูกๆมาเบิ่งเขาลอยกระทง คันสิให้ไปลอยเนาะก็ย้านสิพากันหัวสวนลง <laughs> ก็เลยว่าเออเอาส่ำนี้ซะมาเบิ่งเอาปล่อยโคมก็บ่ได้ปล่อยมาเบิ่งเขา แม่ก็บ่ได้เคยพาถ่ายบรรยากาศมุมที่แบบว่าเขาเจ้าลอยกระทงเนาะบ่แม่นเฮาลอย ก็คือวิวงามๆมาฝากทุกคนแล้วเราก็ขึ้นไปเนาะขึ้นไปต่อไปเลาะต่อขึ้นมาแต่ท่าน้ำลอยกระทง <laughs> บ่ได้ลอยดอกเนาะเขาลอยเฮากะมุ่งหน้าสิไปย่างเลาะบุญจ้า เขาเจ้าขายเครื่องอิหยังเนาะหลาย ก่อนสิฮอดบุญ แม่ก็ขอแวะซื้อข้าวปุ้น <laughs> ก็เลยว่าเห็นพ่อกับลูกก็ เฮ็ดอันนั้นแบกกันจังซี่เนาะเพราะว่าพ่อเมื่อยลูกก็จมเลยเนาะก็เลยว่าเอาขึ้นหลังจ้ะเออ อาใจ ใช่ อาไทย ลูกชายเพิ่นเก่งหลายเนาะลูกชายก็ย้านตกพ่อก็เมื่อยปวดเบิดแขนก็เลยว่าเอาขึ้นหลัง <laughs> จ้าก็จะประมาณนี้ สภาพคนที่อยู่หลังก็แบก ออกจากวัดมาเฮาก็มาย่างลิ้นแนมเบิ่งแนวสิแบบว่า พอดีแบบช้อปปิ้งเพราะว่ามื้อนี้มีป๊าใจดีพามาเนาะเฮาก็ต้องบ่พลาดเพื่อสิแบบว่าช้อปปิ้ง โดนเทื่อหนึ่งป๊าป๊าสิพาเฮามาไปก็คือแบบว่าจ่ายเฮาก็เลือกซื้อเนาะเพราะว่าลูกสาวนี่ชินแล้วมื้อใดที่ป๊าป๊าแบบใจดีพามาเลาะนี่ลูกสาวกับแม่ก็รู้แล้วว่าเฮาต้องเต็มที่กับการเลือกสิ่งที่ได้ก็คือป๊าป๊าพาแวะร้านของเล่นส่วนลูกชายบ่ทันได้รู้หยังดอกว่ามัก แต่ว่าสิ่งที่เพิ่นเห็นหั้นก็คือรถของเล่นเพิ่นสิมักเนาะเริ่มมักแล้ว แต่ว่าเอื้อยนี่แม่นมักแต่โดนแล้วเพราะว่าจื่อความได้นี่เอื้อยนี่เห็นของเล่นแม่นตื่นเต้นแต่ใด คลิปที่อยู่ร้านของหลิ้นก็จะโดนแหน่เนาะ เพราะว่ามันเป็นอิหยังที่แบบ อืม ตะมุตะมิ น่ารัก คุกคิคุกคิ เพราะว่าแม่ก็มักมักเวลาแบบเห็นลูกๆแบบว่าเห็นแนวมักหั้นนะ แม่ก็มักอยากถ่ายไว้บรรยากาศอยู่ร้านของหลิ้น ร้านของหลิ้นก็ใหญ่ใหญ่ ทางลูกสาวข้อยกับลูกชายได้ของหลิ้นก็จะประมาณนี้ เอื้อยหั้นได้หมา น้องหั้นได้รถ เลือกแต่โดน สิเลือกโดนหั้น เอื้อยหั้นอยากได้หลายอัน แต่แม่อนุญาตให้ได้แต่อันเดียว ส่วนน้องบ่อยากได้หยัง แต่ว่าเห็นรถก็มักเนาะ ก็เลยว่าจับรถบ่ปล่อยก็ให้เอารถอันหนึ่ง เอื้อยได้หมาฮ้องๆ มื้อนี้ลูกๆได้ของหลิ้นคนละอันเนาะ เอื้อยได้หมา น้องได้รถ ส่วนแม่ได้ข้าวปุ้น พ่อก็ได้ อ่า ยานวดเนาะ <laughs> พอแต่ไปเลาะมาแล้ว พ่อก็ไปเบิ่งตีมวย เราก็มานั่งอยู่เดิ่นท่า เมื่อยท่าเนาะ ลูกๆก็หลิ้น เอาของหลิ้นออกมาหลิ้น หลิ้นก็เมื่อย แล่นก็เมื่อย ย่างก็เมื่อย เพิ่นก็บ่ทันมาเนาะพ่อเนาะ เพราะว่าหยัง มวยเขาหั้นยังหลายคู่อยู่ คันว่าไล่เป็นนาทีได้ก็คือประมาณสามสิบนาทีนี่แหละ เพิ่นไปเบิ่งเขาตี <laughs> ตีมวย ทางลูกๆก็พากันหลิ้น หลิ้นเมื่อยแล้วก็สิไล่คุบกันนะบาดนี้ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันก็ครึกครื้นเนาะ คนก็บักหลายอยู่แถวนั้น อันนี้เราก็บ่ได้ถ่ายไปทางเขาเนาะ แต่ว่าอันทางไปเขาเจ้าเบิ่งมวยหั้นก็คนเต็ม ทางแม่ก็ขี้คร้านอยากคุบแหล้วเนาะ ก็เลยว่านั่งแปะ นั่งแปะให้เอื้อยหลิ้นกับน้อง คันเพิ่นไปไกลๆก็ไปนำเอามาเนาะ คันเพิ่นอยู่แถวใกล้ๆก็นั่ง แม่ก็ถ่ายวิดีโอไว้ให้ป๊าป๊าเบิ่ง แล้วก็มาหลิ้นของหลิ้น หลิ้นหมาจ้ะ ย่องมันแต่ว่าของหมาแท้สิไปย่องมันก็ย้านมันกัดมือ อันนี้หมาปลอมเนาะ มันก็ฮ้องๆๆๆ วีมัน <laughs> บ่ได้หลิ้นซื่อๆเดะ วีไปวีมา <laughs> จนหูมันขาดพู้นแหละ เพราะว่ามาฮอดเรือนก็เห็นหูมันขาดเนาะ แม่ก็เลยหยิบให้มื้อวันนี้ ก็เลยว่าตอนนี้มาพากย์ก็จั่งรู้ว่าหมาหูขาด <laughs> แล้วก็ย่างเนาะ แถวเขาเจ้าอยู่ใกล้ๆหั้น เขาก็เห็นเพิ่นย่างวนเขาอยู่ แม่หั้นก็สิถ่ายหลายก็ย้านเขาร้ายเนาะ แบบเขาเจ้าก็ว่าอิหยังแบบคือมักถ่ายอิหยังหั้นนะ ประมาณว่า เพราะว่าถ่ายตลอด ถ่ายคราวหนึ่งก็จับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย คราวหนึ่งก็อันนี้ถ่ายทุกมุม แล้วเราก็ท่ากันบ่ไหว เราก็ไปนำเนาะ เพราะว่ามันโดนแรง เกือบสามสิบนาทีพู้นแหละ เพราะว่าคันจื่อบ่ผิดประมาณสองสามคู่แต่มาพู้น เขาก็ต่อยกัน อันนี้เป็นคู่สุดท้ายเนาะ ก็เลยว่า อืม ให้ลูกสาวเข้าไปเอิ้น เพิ่นก็ว่ายกสุดท้าย ยกสุดท้าย เพิ่นว่า ก็เลยว่าท่า ท่าบ่ไหวลูกสาวก็ไปนำเนาะ เพราะว่าลูกสาวก็เมื่อยท่าก็เลยว่าไปหาป๊าป๊า ไปหาป๊าป๊า มันก็สิบเอ็ดโมงปลายแล้วเนาะ เพราะว่าเด็กๆหั้นหาวจนเมื่อยหาวเลยนะ เฒ่าน้อยๆนี่จนแบบไคแต่มันบ่ဆောมันแบบว่ามันหาวแล้วมันก็แบบว่าบ่จักสิหยัง มันก็แล่นไปแล่นมา เพราะว่าคนมันหลายมันก็ครึกครื้นอิหยัง มันก็แบบว่าบ่ဆောนะ ไคแหน่แต่ว่าพอแต่ลูกสาวฮอดโตพ่อก็ขึ้นเลยเนาะ แม่ก็ท่าอยู่นอก เพราะว่ามันก็ยกสุดท้ายแล้วก็พากันออกมา <laughs> เมือ หน้าที่ป๊าป๊าก็คือเอาลูกชายขึ้นเจียเมือเนาะ เพราะว่าบอกให้เอาเป้มาก็บ่ยอมเอามา ก่อนสิเมือลูกสาวก็อยากเบิ่งบรรยากาศอยู่ลุ่มเนาะ เพราะว่าเราอยู่ชั้นสามมันก็สิแนมเห็น อ่า ทางลุ่มบ่อนของหลิ้นอิหยังเนาะ แต่เพิ่นบ่ได้ไปดอก เพราะว่าพ่ออยากเมือแล้วก็เลยพากันเมือ ก่อนสิเมือแม่ก็ถ่ายบรรยากาศ <laughs> ตอนสิเมือเนาะ ก็สิฟ้าวๆแหน่ เพราะว่าพ่อเมื่อยปวดเบิดแขน แม่ก็ Goodbye Say goodbye ขอบใจที่ติดตาม กดไลก์กดแชร์ และเบิ่งคลิปแต่ละคลิปจนจบเนาะ เพราะว่ายอด อ่า เบิ่งก็หลาย แบบว่าเป็นอิหยังที่แบบดีใจแรงที่แบบว่ายังมีคนแบบติดตามเราอิหยัง ขอบใจหลายๆเด้อ